แต่คนที่กำลังคิดไม่ดีอาจจะรู้สึกเนี่ยชนะฉันมีกำลังเหนือกว่าฉันจัดการเธอได้ฉันแกล้งเธอได้ฉันฉันเอาชนะเธอได้ทำให้เธอเสียหายทำให้เธอเสียชื่อทำให้เธอเสียใจทำให้เธอหมดประโยชน์ที่ควรได้ก็ปล่อยเขาไปเพราะเขายิ่งคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอบายทุกขติวินิบาตนรกก็ย่อมเกิดแก่เขาแต่ถ้าเรานิ่งเราไม่ไปบริโภคร่วมเนี่ยสุคติเกิดกับเราทุกขติไม่เกิดกับเรานั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทำร้ายโยมด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิบจิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึงว่ามันจะได้รับเพราะเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ศึกษาหรือว่าศึกษาแต่ทนต่ออารมณ์ไม่ได้ที่จะหักห้ามความพยาบาทความกระทำซึ่งมิจฉาวาจาดังนั้นเราก็ไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาดังนั้นถ้าเราไปบริโภคร่วมกับเขาเนี่ยมันก็จะพระเจ้าบอกจะแย่กว่าเขาด้วยซ้ำจะเร็วกว่าเพราะว่าเราจะต้องทำให้หนักกว่าเขาเขาหนักมาแค่นี้เราต้องหนักกลับพอหนักกลับปุ๊บเนี่ยจิตเราก็ไปตกในผืนนาที่มันแย่กว่าเขามากเข้าไปอีกดังนั้นเป็นการเหมือนกับจะชนะแต่เป็นการพ่ายแพ้ตัวเองเป็นการตัวเองเนี่ยมันจมลงซึ่งหลักธรรมอันเนี้ยพระศาสดาเป็นผู้รู้ไงเหมือนเรากำลังกำลังจมลงในทุกขติดังนั้นใครคิดไม่ดีคนนั้นก็คือได้รับทุกขติ